ที่เธอที่แอบมองเธอ
นี่เราต้องถือตลอดใช่ไหมเนี่ย
ก็คือมาฟังเธอ
ไม่รู้
ไม่ได้ล้างในทางอย่างเดิมตัวตัวเดิมขึ้นมาใจ ไม่รู้ว่าก่อนเธอคือใครแต่เหตุการณ์มาดลใจเราให้พบกัน ทุกทุกสิ่งที่อยู่รอบกาย ทุกเรื่องราวมันมีความหมาย ยิ่งนานก็ยิ่งรู้ ยิ่งดูก็ยิ่งชัดเจน นี่ไม่ใช่ความบังเอิญที่เราได้เจอกันอาจเป็นพรของสวรรค์ที่สร้างเราคู่กันและมันคือทุกๆสิ่ง ที่ทำให้เราได้รักกัน มันถูกกำหนดแล้ว มันถูกกำหนดแล้ว คนที่เดินดิน แต่ตัวฉันก็เป็นเพียงคนธรรมดา คงลิขิตส่งพวกเขามาทำให้เราได้รักกัน ทุกๆสิ่งที่อยู่รอบกาย ทุกเรื่องราวมันมีความหมาย ยิ่งนานก็ยิ่งรู้ ยิ่งดูก็ยิ่งชัดเจน นี่ไม่ใช่ความบังเอิญที่เราได้เจอกันอาจเป็นพรของสวรรค์ที่สร้างเราคู่กันและมันคือทุกๆสิ่งพวกเขานั้นสร้างมาให้คนธรรมดาที่พบปาฏิหาริย์ไม่ใช่ความบังเอิญที่เราได้เจอกันอาจเป็นพรของสวรรค์ที่สร้างเราคู่กันและมันคือทุกๆสิ่ง ที่ทำให้เราได้รักกัน มันถูกกำหนดแล้ว มันถูกกำหนดแล้ว คนบนฟ้ากำหนดแล้ว ให้เรา
ขอให้ไปรับอาหารได้ที่โรงอาหารครับ
ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือนะครับ
ไม่มีต้องเลยผู้หญิงคงไม่กรี๊ดนะ
สำหรับเพลงต่อไปนะครับ เป็นเพลงที่ มี
ความหมายดีอยู่นะครับ มอบให้กับคนที่มีความรักหรือว่ามีแฟนนะครับแต่ อยากทำให้เขามีความสุขแต่มันติดอยู่เรื่องเดียวนะครับ คือตังค์ไม่มีนะครับ เพลงที่ชื่อรอพี่ก่อนนะครับ ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
เก็บใจเอาไว้รออีกที อีกปีสองปีพี่ก็รวย ทำงานหาเงินไม่ก็รวย จะหากไม่สวยจริงๆ เก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อน พี่ก่อนนะ จะทำให้เธอรวยจนเกิน มันคงไม่เกินกำลัง แต่ว่าตอนนี้รู้ดีน้องเองเริ่มทนไม่ไหวเชื่อใจไว้ใจพี่ก่อนได้ไหม เรารักกันต่อไป รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถ เครื่องบินให้เธอทุกปี ตอนที่ไม่พอใจ เมื่อการฟ้าเคืองก่อนไหม จะวางแผนไกลจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที แต่ตอนนี้ไม่มีตังค์ มาเสียเยอะต้องผ่อน ต้องนอนบนฟุตบาท คงไม่ รวยสักนาน คงไม่เกินกำลัง เก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อน จะให้น้องนอนนับเงิน จะทำให้เธอรวยจนเกิน มันคงไม่เกินกำลัง แต่ว่าตอนนี้รู้ดีน้องเองเริ่มทนไม่ไหวเชื่อใจไว้ใจพี่ก่อนได้ไหม เรารักกันต่อไป
ช่วยร้องหน่อยได้ไหมครับ
รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทุกที ตอนที่ไม่พอใจ เมื่อการร้อนเยือนก่อนไหม จะวางแผนไกลจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มีตังค์
วันนี้ขอขอบคุณลุงตูนะครับที่ได้มาให้โอกาสพวกเรามาเล่นที่นี่ เวทีนี้เป็นเวทีที่ใหญ่มากสำหรับพวกเรา บอกตรงว่าตื่นเต้นมากครับวันนี้ ท่อนต่อไปผมอยากให้ทุกคนในนาที่นี้ร้องพร้อมกัน เราจะทำไหม เอ้าจะรีบหา เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอสักที เอา ใจ ประกาศตอนเพียงก่อนไหม คือวางแผนการจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ก่อน ไหน ประกาศตอนเพียงก่อนไหม คือวางแผนการจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มี แล้วก็ วันนี้ก็ตื่นเต้นมากนะครับทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณคุณครูนะครับที่ให้โอกาสมาเล่นที่นี่และขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ทุกคนเลยนะครับขอเสียงดังให้ตัวเองหน่อยได้ไหมครับ ขอแนะนำสมาชิกในวงก่อนนะครับคนแรกขอเสียงกับโต้มือเบสนะครับ สองคิงมือกีตาร์ที่ทึ่มนะครับ ฟุกมือกลองและ ออฟ มือกีตาร์โซโล่และผมต้องร้องนำนะครับสวัสดีครับ
ประกาศ ขอให้เจ้าของรถทุกประเภททุกคัน
สำหรับเพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงที่
ที่จอดอยู่บริเวณลานจอดรถ
มีความหมายดีมากผมเชื่อว่าทุกคนในหน้าที่นี้น่าจะเคยฟังน่าจะร้องได้นะครับ
ขอให้นำรถของท่านไปจอด บริเวณหน้าโรงเรียนภายในเวลาสิบเอ็ดนาฬิกา เมื่อถึงเวลาดังกล่าวจะมีเจ้าหน้าที่มานำรถของท่านไปจากที่จอดรถครับ
คนคนหนึ่ง ไม่อาจ ละความคิดตัวเองได้ครับขอเสียงคนเล่นของสูงหน่อยได้ไหมครับ
ขอให้เป็น ขอให้เจ้าหน้าที่ ที่จอดรถทุกประเภททุกคันที่จอดอยู่ที่
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที เสียงว่า รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไหร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหนใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้หรอก แต่คำว่ารักข้างใจ ฉันต้องมีหัวใจ ทุกคนร้องพร้อมกันเธอต้องเจอกันแล้ว
ไม่ว่ายังไงจะรออีกสักวันอยากรักก็จริงๆไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ จะเปลี่ยนจะกลายจะเพียงใดก็ดีก็ปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน แม้น้อยคำที่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คงจะสุขใจ ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันไม่เพียง เราเจอกันแล้ว
แต่คำว่ารักมันต่างกัน
ไม่ว่ายังไงจะรออีกสักวันอยากรักก็จริงๆไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน Yeah ลำบากลำบนไม่สนใจ จะเปลี่ยนจะกลายเป็นเพียงใดก็ดีก็ปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า ตอนต่อไปผมอยากให้ทุกคนร้องพร้อมกัน ที่เกิดมาเจอเธอสักที ไม่ว่ายังไงจะรออีกสักวัน อยากรักก็จริงๆไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน Yeah ลำบากลำบนไม่เธอ จะเปลี่ยนจะกลายจะเพียงใดก็ดีก็ปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ขอบคุณทุกคนครับ เพลงต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายของวงเรานะครับ ยังมีอีกหลายวงนะครับเจ๋งๆกว่าพวกเราเป็นวงน้องนี้เป็นวงรุ่นพี่นะครับ มา เพลงนี้ชื่อเพลงแสงสุดท้ายนะครับ ใครร้องได้ช่วยร้องตามด้วยนะครับ รอและมาหน้าตาที่แจ่มใส กับทางที่ลอยเอาไว้ด้วยปลายน้ำ ถูกแล้วคงเสียใจ ส่วนมันทางที่ทนไม่ไหว ชีวิตจะไม่ยากเย็นขนาดไหน สองมือจะมีเรื่องแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังก็ยังคงไม่ท้อใจในคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้แต่ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้ ได้นำไปในคืนที่รอ เธอ วันเวลาไม่เคยที่หยุดเดิน อย่างไรเราควรต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลาดเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ว่าชีวิตเราต้องที่เขาฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราสู้กันไม่หวั่นไหว ชีวิตของเราเราจะทำให้มีความหมายในคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงไม่รักเธอ ได้นำไปในคืนที่รอ เธอคือที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตาย ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ไม่ต้อง มีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย ขอเสียงพี่ออฟหน่อยแล้ว ขอบคุณมากนะครับวันนี้ ถ้าต่อไปอยากให้ร้องพร้อมกัน คนเดียวได้ในคืนเหน็บหนาวแงนมองฟ้า นึกถึงวันเก่าคนคนจริงที่ทางยาวไกลก็รู้ใจ ความน้ำกับความมืดมิดเขาให้รัก เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ คือที่ฟ้าเธอใจใครคนอยู่ตรงนี้แต่ฉัน
ยังคงยาวไปยังคงไม่รักเธอตั้งใจลำบากที่ที่รู้ เธอก็ที่ที่ว่าวันนั้นที่ตอนนั้นคือตาเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายก็แต่ที่หมายของเธอ จะไปจนถึงแสงสุดท้าย
ก่อนอื่นเลย เราก็ต้องขอลาทุกคนไปด้วย เพลงนี้นะครับ หวังว่าคงได้เจอกัน สักที่หนึ่งขอฝากพวกเราพวกเราวงลูกโป่งครับ นี้ตื่นเต้นมากจริงๆครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับหวังว่าคงได้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนครับ